สวัสดีค่ะ ช่องทำมาหากินมายค่ะ
พดครับ
ค่ะ
นะครับยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านเข้าสู่ช่องทำมาหากินมายพดนะครับ วันนี้เรามีเมนูนะครับ เมนูพิเศษ
เมนูพิเศษ
นะครับ
สดใหม่ สดใหม่ทำมาสดๆใหม่ๆร้อนๆ
นี่เลย
อันนี้มันไม่เคยเห็นสีเดี๋ยว อันนี้มันเห็นสีโอเคตัวนี้ได้อยู่
อะไรเอ่ย
นี่เลยค่ะ เต้าหวยสายลุง
เต้าหวยสายลุง
มีที่เดียวในเมืองธาตุพนม
มีที่เดียวในธาตุพนม
ไปดูซิว่าใครอุดหนุนเราบ้าง
วันนี้มีคนมาอุดหนุนประเดิมประเดิมนะครับ
เดินตามไปดูนะคะ
ประเดิมนะครับและยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่องทำมาหากินนะครับ กับผมน้องไม้พดนะครับ
ถึงคิวยังจะกินแล้วนะ
นะครับวันนี้มีคนมาอุดหนุนนะครับเขาเรียกว่าเต้าหวย เต้าหวยสายลุงนะครับ
ชุดนี้คุณนะเนี่ย
เอ้ยเต้าหวยเรนโบว์ครับนี่ครับ เป็นไงบ้างนะครับ
ว่ากินไส้ย่าง
ไส้ย่างก็อร่อย
มีเสื้อพระเอกมีเสื้อ
เอ้าเอกลักษณ์เนาะต้องสีนี้คนจะจำได้
ดูดูดูครับบ่าวเบียร์จะกินโชว์โอ้โห
อืม
นะครับไส้ย่างนะครับ แล้วก็เต้าหวยเรนโบว์เต้าหวยสายลุงอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากไหม
นุ่มละมุนละไม
นุ่มละมุนละไมนะครับ
ชิมก่อนนะครับ
เดี๋ยวครับบ่าวเบียร์จะกินแล้วเอาวันนี้ทำสูตรพิเศษ
ท็อปปิ้งด้วย
ใช่ครับ
อร่อย
อร่อยไหมอร่อยนะ
อร่อย
อร่อยนะ
มีแบบมีผลไม้ด้วย
ใช่ครับ ผลไม้สดนะครับ ตัวนี้ผลไม้สดนะครับโอ้ยขอบคุณบ่าวเบียร์นะครับ ที่อุดหนุนนะครับ ผมอันนี้ประเดิมเลยนะครับ นี่ประเดิมเลยนะครับ ของใหม่ๆ
โอ้นี่ทำไปแบบสายลุงเลยนะครับ
ใช่ใช่นะครับ
สีน่าทานมาก อร่อยมากเลยนะครับ
โอ้โหขอบคุณมากนะครับขอบคุณบ่าวเบียร์ขอบคุณครูติ๋วบ้านนาครับ
มาอุดหนุนได้เลย ท่านที่อยากจะเอานี้ไปทำโรงทานก็สามารถสั่งได้เลยนะ
โอ้ใช่ใช่ครับ
นะสั่งได้ที่ไหนครับ
สั่งได้เลยครับสั่งมาในเขาเรียกอะไร
สั่งมาที่เบียร์ก็ได้เอ้า
เบียร์ก็ได้เนาะนะครับ สั่งมาเบียร์ก็ได้นะครับ ไม่แพงนะครับ เบียร์ไม่แพง
ได้เลยครับ
นะครับ ตอนนี้บ่าวเบียร์เปิดร้านแล้วนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ขนมเต้าหวยเรนโบว์นะครับ หรือว่าเต้าหวยสายลุงนะครับ วันนี้เราทำเมนูใหม่นะครับบ่าวเบียร์อุดหนุนนะครับ อุดหนุนเลยนะครับบ่าวเบียร์กุติ๋ววันนี้นะครับ มาเปิดทำการแต่เช้าเลยนะครับ ฝากด้วยแล้วกันครับ ช่องทำมาหากินนะครับ ช่องทำมาหากินไมนะครับไมพดนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามนะครับ เกือบ100ท่านแล้วนะครับ เกือบ 100 ท่านแล้วนะครับ อย่าเพิ่งหนีหายไปไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไลฟ์สดไม่ได้นะครับ ตอนนี้ยังไลฟ์สดไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าจำนวนคนดูนะครับยังไม่ถึง 1,000 คนนะครับ ก็เลยไลฟ์สดไม่ได้นะครับ ท่านใดที่นะครับอยากจะมาเป็นเพื่อนกันนะครับ อยากจะมาเป็นเพื่อนทีมงานช่องทำมาหากินน้องมายด์พจน์ก็นะครับ ฝากด้วยกันนะครับ ช่องนะครับน้องมายด์ น้องพจน์นะครับทำมาหากินนะครับ วันนี้ครับมีเมนูพิเศษนะครับ นี่เลย
เดี๋ยวแยกน้ำจิ้ม พี่พจน์น้องน้ำจิ้ม
นะครับ นี่เลยครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับ นะครับ เป็นสายรุ้งนะครับ เรนโบว์นั่นเองนะครับ แล้วก็มีไส้ย่างนะครับ ช่องทำมาหากินฝากด้วยนะครับ ช่องทำมาหากินมายด์พจน์นั่นเองนะครับ อย่าเพิ่งหนีหายไปไหนนะจ๊ะนะครับ สำหรับท่านดูนะครับ สำหรับคนดูทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามผมอยู่นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ยังไลฟ์สดไม่ได้นะครับ ทำแบบนี้ไปก่อนนะฮะ มือสมัครเล่นนะฮะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ ไว้เจอเจอใหม่นะครับ ในคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ